สวัสดีค่ะทุกคน เรา Kimi Fukuyume นะคะ เอาล่ะ เราจะเริ่มตอนที่สี่กันเลยนะ ชื่อตอนว่า ช้างเจ็ดตัว กลัวที่ไหน วันนี้ฉันตั้งใจว่าจะรีโนเวทร้านใหม่ เพราะหลังจากที่ได้ทดลองอยู่บ้านมาเป็นเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์ ฉันก็ได้ตระหนักถึงปัญหาโลกร้อน สภาวะเรือนกระจกที่ส่งผลต่อโลกใบนี้ ทำให้คุณหมีขาว จะไม่มีที่อยู่ น้ำแข็งจะละลาย เพนกวินจะอดตาย ทั้งหมดนี้ส่งผลให้สภาพอากาศแปรปรวน โดยเฉพาะกับประเทศไทยที่เดิมที่เดิมมีมีสามฤดูคือ ฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝน ตอนนี้ประเทศไทยก็มีสามฤดูเหมือนกันนะ คือฤดูร้อน ฤดูร้อนมาก และฤดูร้อนโคตรโคตร โอ้ย ร้อนโคตรโคตรเลย ด้วยความที่ป๊าของฉันเป็นคนยุคสมัยเบบี้บูมเมอร์ ป๊าจึงมีความเชื่อว่า อะไรที่ควรอนุรักษ์ไว้ เราก็ควรอนุรักษ์ เช่น เจ้าพัดลมเพดานหมุนที่ดูง่อนแง่นโงนเงนราวกับว่าจะตกลงมาสับหัวฉันตายได้ทุกเมื่อ แต่ป๊าก็ไม่ได้ตายเพราะพัดลมนะ ไม่มีใครตายเพราะพัดลมสับหัวนะ ราวกับมีเสียงป๊าบอกจากสวรรค์ แต่ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้บ้านหลังนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของวานโดยชอบธรรมแล้ว วานจะเปลี่ยน วานจะเปลี่ยนมันให้หมด ป๊าคอยดูเถอะ วานจะทำให้ร้านของเรายิ่งใหญ่เกรียงไกรในย่านนี้ให้จงได้ เริ่มต้นจากการติดแอร์ ขอร้องเถอะ สภาพอากาศแบบนี้ฉันไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในร้านที่ไม่มีแอร์ได้จริงๆ ฉันลองให้โอกาสเจ้าพัดลมเพดานดึกดำบรรพ์นี้แล้ว ขนาดซื้อคู่หูแบบตั้งโต๊ะมาเพิ่มก็ไม่ได้ช่วยทำให้ฉันเย็นขึ้นแต่อย่างใด ขอโทษจริงๆ แต่คุณพัดลมไม่ผ่านการทดลองงานนะคะ วานต้องจำใจให้คุณออกจากตำแหน่งนี้จริงๆ ลาก่อนคุณพัดลม และยินดีต้อนรับคุณแอร์คอนดิชั่น ถ้าถามว่าช่วงเวลาไหนที่เหนื่อยที่สุด ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องคุมงาน ดูช่างที่มาติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ และในที่สุดทุกอย่างก็เสร็จเสียที ฉันยังยืนมองผลงานที่ผ่านการกำกับดูแลด้วยความภาคภูมิใจ จากประตูที่เคยเปิดโล่ง ตอนนี้กลายเป็นประตูกระจกที่มี เมื่อเปิดเข้ามาแล้ว ร่างกายจะปะทะกับแอร์เย็นฉ่ำ และฉันได้ติดตั้งกล้องอินเตอร์คอมไว้หน้าร้าน เพื่อที่ว่าตัวเองจะได้สอดส่องดูแลความปลอดภัยได้สะดวกสบายขึ้น ฉันได้ไปสำรวจทำเลบริเวณรอบๆนี้มาคร่าวๆ เพราะว่าฉันไม่ได้กลับมาที่บ้านนานพอสมควร อะไรหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ร้านรวงต่างๆที่เคยจำได้เมื่อวัยเด็กก็ปิดตัวไปบ้าง หรือถูกซื้อต่อกลายเป็นอย่างอื่นไปแล้ว อย่างเช่นมหาลัยที่อยู่ไม่ไกลจากตัวร้านเสียเท่าไหร่ นั่นก็เพิ่งจะก่อสร้าง และเปิดตัวอย่างเป็นทางการประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้วเอง และถัดไปอีกสองสามซอยก็มีคอนโดและหอพักผุดขึ้นมาประปราย นับว่าเป็นโชคดีที่ร้านชำแห่งนี้อยู่ใกล้แหล่งที่อยู่อาศัย ฉันก็หวังว่าจะมีลูกค้าแวะเวียนมาที่ร้านไม่มากก็น้อย แถมแถวนี้ก็ไม่เห็นจะมีร้านขายของชำอื่นๆเลย เดี๋ยวสิ นั่นเท่ากับว่าฉันกำลังจะผูกขาดลูกค้าในย่านนี้หรือเปล่านะ ทุกคนจะเข้ามาซื้อของในร้านฉัน นั่นหมายถึงโอกาสที่จะรวยแบบไม่ต้องพยายามให้มากมากนัก ฉันพยายามมองโลกในแง่ดีว่าการได้เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรื่องการแสวงหาความมั่นคง และอิสรภาพทางการเงิน ฉันจะได้มีโอกาสก้าวข้ามความเป็นคนชนชั้นกลางของประเทศนี้เสียที สวัสดีชนชั้นสูง ใครกำลังจะเป็นเศรษฐี ว่าน่ะสิ คุณทานทาราคนนี้น่ะสิ ถึงภาพลักษณ์ของร้านขายของชำมันอาจจะไม่ค่อยสวยหรูสักเท่าไหร่ ซึ่งฉันก็พยายามปรับภาพลักษณ์ของมันอย่างเต็มที่แล้ว แต่ถ้าพูดถึงการผูกขาดการตลาดในย่านนี้แล้วนั้น มันก็มีแค่ร้านชำร้านนี้แห่งเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะเป็นที่พึ่งยามยากให้แก่เหล่าผู้คน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา แบบนี้แผนการเสือนอนกินของฉันก็สบายแล้ว ฉันคิดอย่างสบายใจและเปิดมือถือไถไปเรื่อย พอดีกับที่เนยส่งข้อความไลน์มาหาพอดี เนย ไปเจอดวงมาเลยเอามาฝาก แล้วก็ส่งรูปมา ฉันจิ้มเข้าไปอ่านด้วยความอยากรู้อยากเห็น ใครๆก็ชอบดูดวงกันทั้งนั้นแหละ ก็ไม่ได้ถึงขนาดจะเชื่อจนหมดใจ แต่ดูๆไว้ก็ไม่เสียหายเนอะ ดวงของคนเกิดราศีสิงห์ ช่วงนี้อะไรอาจไม่เป็นดั่งใจหวัง ชอบมีอุปสรรคมาขัดขวาง ลองพยายามมุมมองมุมกลับปรับมุมมอง อาจช่วยให้แก้ให้ผ่านพ้นไปได้ ให้ให้ปัญหาผ่านพ้นไปได้ เนื้อคู่อาจมีคนที่เด็กกว่าพยายามเข้าหา ให้เปิดใจรับเขาหน่อย เขาอาจมีดีกว่าที่คุณคิด ฉันแอบเบ้ปากเมื่อได้อ่านรูปภาพที่เนยส่งมาให้เสร็จ ที่ฉันเจอมาทั้งหมดมันยังไม่หนักพออีกหรือ มันจะมามีอะไรที่ไม่เป็นดั่งใจหวังอีกล่ะ ไม่เชื่อเด็ดขาด สำนักนี้มั่วแน่ๆ ฮึ ไม่เห็นจะตรงเลย วานตอบ เนย ก็มันเป็นเรื่องอนาคตแล้วอีกอย่างอันนี้มันดวงรายสัปดาห์ นี่เพิ่งวันจันทร์เอง โอ๊ย ไม่เชื่อ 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 วานตอบ ถึงมือจะพิมพ์ไลน์ตอบเนยไปแบบนั้น แต่ฉันก็เปิดภาพขึ้นมาอ่านอีกครั้งอยู่ดี รอบนี้สายตาเจ้ากรรมเดินไปโฟกัสประโยคข้างล่างที่เกี่ยวกับเนื้อคู่แทนเสียนี่ อาจจะมีคนเด็กกว่าเข้าหางั้นเหรอ ให้ฉันแนะนำให้ไหมคะ แล้วทำไมภาพของผู้หญิงทรงผมซาลาเปานั่นถึงได้ผุดขึ้นมาในความทรงจำของฉันกันเล่า นั่นมันใครก็ไม่รู้แถมดูแปลกๆอีก อาจจะเป็นโรคจิตก็ได้เฮ้อ อันที่จริงการที่ต้องโสดอีกครั้ง ก็ทำเอาฉันเสียศูนย์มามากพอแล้ว การที่เราเคยชินกับการที่มีใครสักคนอยู่ข้างๆ แล้ววันหนึ่งต้องกลับมาอยู่ตัวคนเดียว มันเป็นอะไรที่เหงามากๆเลย เหงาจนฉันเผลอใจให้แอปหาคู่ที่ทั้งชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะโหลด ก็ลองโหลดมาปัดขวาดูเล่นๆ เผื่อเนื้อคู่ของฉันจะแอบอยู่ในนี้ แอบอยู่กับผีนะสิ เปิดไปถึงรูปแรกที่แอปพลิเคชันแนะนำมา ก็คือรูปของชลธี นี่มัน โอ้โห ฉันละอยากจะสาปส่งทั้งแฟนเก่าและแอปนี้ไปพร้อมๆกันเลย เสลอไม่เข้าท่า แนะนำผู้ชายชั่วเนี่ยให้ฉันนะ ได้ข่าวว่ามีเมียท้องใกล้คลอดอยู่ทั้งคน ยังจะเสนอหน้ามาฝากประวัติไว้ในแอปทำหอกหักอะไร ฉันสาปแอปนั้นจนสาแก่ใจแล้วจึงกดลบทิ้ง เฮ้อ คงคงต้องลบล้มเลิกความคิดที่จะมองหาเพื่อนสัมพันธ์ทางแอป ปล่อยให้เป็นเรื่องของพรหมลิขิตก็แล้วกันนะ อ๋อ แต่ว่านะ ไอ้รูปภาพที่เนยส่งมาเมื่อกี้น่ะ ยังไงก็มั่วชัดเจน <laughs> ว่ากันว่าเรื่องของดวงและการทำนายทายทัก เป็นสิ่งที่ไม่เชื่อได้ แต่ก็ไม่ควรลบหลู่ ปังปังปังตุ๊บตุ๊บตุ๊บโคงเคงโคงเคง เอ้ยหนวกหูจัง ฉันร้องขึ้นมาอย่างหมดความอดทน จากเสียงดังโครมครามที่ทะลุโสตประสาทเข้ามาถึงในห้องนอน คราวแรกฉันตั้งใจว่าจะเมินมันซะ และอดทนนอนต่อไป แต่ด้วยความต่อเนื่องของมลพิษทางเสียง ที่ไม่จบสิ้นเสียที สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องยอมแพ้ สองขาเดินสโหลสเหลออกไปดูภายนอกร้าน ว่าเสียงดังสนั่นราวกับโลกกำลังแตกนั้นมาจากที่ไหนกันแน่ ก็เห็นแต่ฝุ่นที่คลุ้งจนบดบังทัศนวิสัยไปหมด ฉันพยายามหรี่ตาดูถึงได้เห็นว่าเป็นบ้านร้างที่อยู่ห่างออกไปราวหนึ่งบล็อกถนน คนงานก่อสร้างกำลังทำงานอย่างขยันขันแข็ง ทำให้กระตุกต่อมอยากรู้อยากเห็นของฉันขึ้นมา สงสัยจะมีร้านอะไรสักร้านมาเปิดใหม่แน่ๆเลย ขอให้เป็นร้านขายเครื่องสำอาง ไม่ก็ร้านขายหนังสือ ฉันคิดอย่างตื่นเต้น และตลอดช่วงเวลาการแต่งตัวของฉันก็ได้แต่เผลอจินตนาการไปเรื่อยว่า ร้านที่มาเปิดจะเป็นร้านอะไรกันแน่ ถ้าเป็นร้านกาแฟหรือคาเฟ่เล็กๆก็ดี ว่าแล้วก็ขอไปสำรวจหน่อยก็แล้วกันเผื่อจะได้คำตอบ แผนการก่อสร้างร้านช้างเจ็ดตัว ฉันเปิดตากว้างด้วยความตกใจ พยายามอ่านทวนอีกครั้งว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นอาจจะตาลายจนอ่านผิด แต่ไม่ว่าจะอ่านยังไง ข้อความที่ปรากฏบนแผ่นกระดาษมันก็ไม่เปลี่ยนไปอยู่ดี ฉันเดินกลับเข้ามาในร้านตัวเอง และนั่งลงบนเก้าอี้ทำงานตัวโปรด พยายามสูดหายใจเข้าลึกๆ เพื่อสงบอารมณ์ของตัวเอง แต่ใครจะไปสงบใจในสถานการณ์แบบนี้ได้วะ เนย ขอโทษที่ดูถูกไอ้ภาพดูดวงเมื่อวานที่แกส่งมานะ แม่งโคตรตรงเลย ส่งสติกเกอร์ วาฬส่งไปให้เนย ฉันแวะไปพิมพ์ไลน์บ่นและส่งสติกเกอร์คุณปาวาฬร้องไห้ทิ้งไว้ให้เพื่อนสาวดูต่างหน้า ก่อนจะกลับมานั่งถอนหายใจเฮือกอย่างปลงตกอีกครั้ง ร้านสะดวกซื้อช้างเจ็ดตัว หรือร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายไปทั่วโลก จุดเด่นคือมีสาขามากมายที่ผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ด และการบริการทุกอย่างเกือบจะครอบคลุมความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ฉันยังจำได้ถึงข่าวที่เคยเจอ เคยอ่านเจอบ่อยๆ ว่าร้านช้างเจ็ดตัวมีบริการ จ่ายค่าโทรศัพท์บ้าง มีคาเฟ่ภายในตัวร้านบ้าง หรือแม้แต่สามารถนำผ้าไปซักได้ ทั้งยังเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกต่างหาก ในโลกที่ทุนนิยมเข้าควบคุมไปซะเกือบทุกย่อมหญ้า หย่อมหญ้าขนาดนี้ แล้วร้านชำเล็กๆของฉันจะเอาอะไรไปสู้ได้ แต่ฉันจะยอมแพ้แค่ตรงนี้ไม่ได้นะ ในเมื่อพยายามมามากขนาดนี้ก็ต้องลองดูสักตั้ง ร้านช้างเจ็ดตัวแล้วจะทำไม ลองมาเจอร้านขายของฉบับ ขายของชำฉบับปรับปรุงใหม่ของฉันก่อนเถอะ ถึงจะปลุกใจตัวเองไปขนาดนั้น เอาเข้าจริงๆ ฉันก็รู้สึกจนตรอกกับสิ่งที่เจออยู่นั่นอยู่เหมือนกัน ด้วยระยะห่างที่ใกล้กันขนาดนี้ และฉันก็คงไม่มีปัญญาที่จะให้บริการเทียบเท่ากับร้านช้างเจ็ดตัวได้แน่ การสร้างแบรนด์ของตัวเองให้แปลกใหม่ เบสต์เซลเลอร์ ไหนๆก็อุตส่าห์ซื้อหนังสือมาทั้งที วิกฤตที่กำลังเจออยู่ในคำอยู่คำตอบมันอาจจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ก็เป็นได้ ฉันก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองไปแบบนั้น ขณะที่เปิดการเปิดอ่านหนังสือไล่สายตาไปยังหัวข้อต่างๆในสารบัญ การสร้างสตอรี่ให้แบรนด์ ในปัจจุบันนี้เนื่องจากผู้บริโภคมีตัวเลือกในการซื้อสินค้าเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นหน้าที่ของร้านค้าที่ต้องปรับตัวให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้านั้นๆ จึงไม่ใช่แค่คุณภาพของสินค้าอย่างเดียว อาจจะซื้อเพราะเรื่องราวของแบรนด์นั้นน่าสนใจ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หรือความแปลกใหม่ที่ดึงดูด ดังตัวอย่างจากแบรนด์ใหญ่ๆทั่วโลกที่พวกเขาเหล่านั้นล้วนมีประวัติน่าสนใจแปลกตาและน่าดึงดูด ฉันคิดตามข้อความที่อ่านหนังสือช้าๆ ลำพังร้านชำแห่งนี้ก็ไม่รู้จะสร้างสตอรี่อะไรให้มันน่าดึงดูดมากมายขนาดนั้น ส่วนลูกค้าส่วนใหญ่ของร้านชำงั้นเหรอ แย่ชะมัด ป๊าเองก็ไม่อยู่ให้ถามแล้วด้วย แถมเวลากลับมาเยี่ยมป๊าทีไรก็มักจะตรงกับเทศกาลวันหยุดยาว แน่นอนว่าป๊าก็ปิดร้าน เฮ้อ แล้วฉันจะไปรู้ได้อย่างไรเล่า ตลกดีนะที่ฉันจะกลับมาสืบทอดกิจการร้านชำแห่งนี้ แต่ตัวเองดันไม่รู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับที่นี่เลย ขนาดพวกร้านขายของส่งที่ต้องไปซื้อสินค้าเพื่อมาเติมสต็อกภายในร้านก็ยังไม่รู้ ต้องไปค้นประวัติจากสมุดบัญชีของป๊าเพื่อดูข้อมูล แล้วฉันจะทำอะไรกับร้านชำแห่งนี้ได้บ้างนะ ความแปลกใหม่หรือแปลกตาก็สามารถดึงดูดลูกค้าให้สนใจได้ ราวกับมีเสียงปิ้งผุดขึ้นในหัว ถ้าพูดถึงความแปลกใหม่ ชื่อร้านที่แปลกใหม่อาจจะสามารถทำให้ผู้คนที่เดินผ่านร้านชำของฉันแล้วสนใจก็ได้ และฉันก็มีชื่อสุดเจ๋งคิดไว้ในหัวแล้วด้วย เมื่อคิดได้แล้วก็ต้องลงมือทำเลย ฉันรีบโทรหาร้านทำป้ายในทันที ใช้เวลาไม่นานก็เสร็จสมบูรณ์ ฉันยืนมองผลลัพธ์ของมันอย่างภาคภูมิใจ ร้านชำแห่งนี้ของฉันมีชื่อที่ดีแปลกใหม่ที่ทุกคนจะต้องให้ความสนใจอย่างแน่นอน แจ๊ะ ฉันพลิกป้ายหน้าร้านที่แขวนไว้ตรงประตูกระจกเป็นคำว่า Open และถ่ายรูปหน้าร้านที่เสร็จสมบูรณ์ไว้เป็นที่ระลึกสำหรับการกลับมาเปิดให้บริการใหม่อีกครั้ง ไม่ลืมที่จะส่งรูปไปให้เพื่อนสนิทเพื่อเป็นการอวดเล็กๆน้อยๆ น่าแปลกที่ครั้งนี้นรารักอ่านข้อความเร็ว แต่นั่นก็ไม่น่าแปลกใจเท่ากับข้อความที่เนยส่งกลับมา ซึ่งทำให้ฉันเผลอร้องเอ๊ะ ออกมาด้วยความไม่เข้าใจ เนยบอกว่าถ้าสั่งปลดชื่อร้านตอนนี้ทันไหม จบตอนที่สี่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปก็ละพรุ่งนี้ก็จะตอนที่ห้านะคะ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย